ไปแล้วพี่น้องไปแล้วเสือเสือเสือ เสือเสือไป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  โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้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 ยพี่น้องเอ้ยไปพูดแล้วไปพูดแล้ว โอ้ยเกือบ ปากระโดดเกาะตัวเลยเมื่อกี้
กระโดดใส่เลยเหรอ
เออกระโดดใส่เลยโอ้โหน้ำหนักมันเยอะมาก
เหรอ
สู้แรงมันไม่ไหวป้าโดนเต็มๆเลยเมื่อกี้
ย่าชีก็ไปถูถูบ้านอยู่เอาไว้หน่อย
เสือไปเลยเสือ
ตอนแรกกลัวไปกับหมาชาวบ้านอยู่เมื่อกี้
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วกลัวเลยมีบุญกลัวเลยขึ้นขึ้นเมฆดีกว่า
เด็ดช็อตเด็ดมีบุญวิ่งหนี
มีบุญวิ่งหนีสองแสบแล้วดู มีบุญบอกไม่เอาแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว โอ้เห็นเลโก้มา
อ้อมไปไหนเนี่ย
ตลกมีบุญเนี่ย
กลัวเลยกลัวเลย
บุญกลัวทำไม
ปลามันเดือดแล้วมันเห็นนะ
เออมาอ้อนแล้วน่ะให้เอาใจ
เอาแล้ว เอาแล้วไม่เขาบอกว่าอุ้ยให้ให้ให้วิ่งเล่นหน่อยเถอะเพราะว่า <laughs> นั่นมาแล้ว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 
แล้วเขาวิ่งเป็นคู่เลยนะ เขาไปไหนเขาก็ไปกันหมดด้วยด้วยกันเลยอ่ะ
เออเข้าไปเป็นคู่เลยเอาแล้วเขาจะวิ่งมาหาใครเขาจะวิ่งหาใคร วิ่งหาใครแล้วเนี่ย
ลิ้นห้อยแล้วเหนื่อยแล้วเหรอ
<laughs> เฮ้ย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  <laughs> ลิ้นห้อยแล้ว
เหนื่อยหรือยัง
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นอยากวิ่งเล่นไงเพราะมันที่มันกว้างดี <laughs> โอ้ยไม่ให้จับไม่ให้จับไม่ให้จับโอ้ยเขาวิ่งเป็นคู่เลยเนาะ
เออเขาจะตามกันอย่างนี้เขาเลี้ยง
เออเขาจะตามกันนะเนี่ย
แบบเหมือนเขาถูกเลี้ยงมาให้รักกันอยู่ด้วยกัน
เออรักกันอยู่ด้วยกัน
อืมเขาจะตามกันไปอย่างนี้ตลอด
เออ ดูนะไม่ห่างกันเลยนะ
ตอนแรกก็ห่วงมันจะผสมพันธุ์กันนะ
อืม
แต่เอาจริงแล้วมันรู้ว่าเป็นพี่เป็นน้องกันไง
จ้ะ
มันก็ผ่านมาได้เลย
อืม
เออตอนแรกป้าก็กังวลนะ
ไปแล้วเนี่ย
ไปนู่นนู่นปลายหางแล้วเสือปลายหางแล้วเสือ เสือปลายหางแล้ว
ตลกไอ้มีบุญวิ่งหนีนี่แหละ
หมากับแมวมันก็ มันก็
มาแล้ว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 
เข้าบ้านแล้วมัน
มาแล้ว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 
ถ้ามันหิวน้ำก็ไป
โอ้ยมาแล้วมาแล้วน่ารักจังเลยน่ารักน่ารักจังเลย
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
ฮะ
เฮ้ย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  เอาเอาไปหาป้าแถวบ้านแล้วไปหาป้าแถวบ้านแล้ว <laughs> ป้าแถวบ้านโดยลุม <laughs> เอาแมวแมวแมวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  มีบุญมีบุญมันขึ้นไปอยู่สูงแล้วนู่น เอ้ยโอ้โห ดูดูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีบุญอย่าให้เห็นนะมีบุญ โอ้โห
มีบุญแอบ
แอบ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 เอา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 เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยจะช่วยมีบุญดีกว่าช่วยมีบุญก่อนอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยคนมันตั้งเลยคนมันตั้งเลยเอ้ยเอ้ยแมวคนตั้งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มีบุญแอบเหรอ
มันเล่น
แล้ว
มันไม่ได้จับมาได้
เฮ้ยเฮ้ยมีบุญหายไปไหนเอ้าเอ้าเอ้า
มีบุญเข้าป่าไปแล้ว
<laughs>
มีบุญรีบขึ้นต้นไม้แล้วนะมี
เขาหยอกกันนะ เอฟ ซี เขาหยอกกันไม่มีอะไรหรอกนะฮะ
ยังแล้วจำปาอยู่ไหนอะลูก
อืม
เหนื่อยย่างเหนื่อยย่างเข้าบ้านเลยละมั้ง
หาใหญ่เลย
ยังยังยังอันนี้หามีบุญใช่ไหมเนี่ย นู่นอยู่ในป่านู่นอยู่ในป่านู่น
ทำความสะอาดไม่เรียบร้อยถูพื้นกัน
มีบุญเข้าป่าแล้ว
เอาขึ้นโต๊ะเอาขึ้นโต๊ะ ลิ้นห้อยแล้วลิ้นเริ่มห้อยยาวขึ้นยาวขึ้นแล้ว
ไม่ <chuckles> โอ้เขาบอกว่าดีใจจังเลยได้วิ่งมาเล่นแล้วดีใจมาก
อ่า
อืม
รอบหน้าตัดทรงทหารละ
เขาตัดผมแล้วเขาก็เลยคล่องเลยค่ะเนี่ย
<chuckles>
แต่ร้านนี้ทำดีนะ
ตัวใหญ่คือเลโก้
ทำดีร้านนี้ทำดีเนาะ
เออ
ใช่ไหมตัวใหญ่
เออ
ตัวเมีย
โอ้โอ้โอ้ <chuckles>
มันอยากกอดอะไรแต่ว่ามันไม่รู้ว่าน้ำหนักมันเยอะ
เอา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 สำรวจแล้วสำรวจแล้ว
ลักกี้
เดี๋ยวรอบต่อไป
ลักกี้
ลักกี้ลักกี้
ลักกี้ ลักกี้หาแม่
หิวหิวแล้วบอก โอ้เต็มที่เลยมันหาแมวอย่างเดียวแม่
ร็อกกี้ตัวผู้
เออ
โอ้โอ้ย่าย่าย่าปัก
ตัวใหญ่อะตัวผู้ร็อกกี้
ดอกย่า
ล็อกกี้ล็อกกี้
ตัวเล็กตัวเมีย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย
อ่ะมานี่มานี่มา
โอ้ยดูเขาวิ่งคู่กันเนาะ
ลักกี้ลักกี้มานี่มาเอาอย่าออกนอกเขต มาเห่าแล้วนู่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โหลิ้นลิ้นห้อยเป็นพับแล้วเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน
ฮะ
มีบุญหายไปไหน
<laughs> มีบุญหายไปไหน
มีบุญ แนบเลย
ดาด้า
อ้ายปุ๊ ไอ้ผู้ชายไปอาบน้ำไง
ไปตามหาลูกเลย
ตามหามีบุญกับจำปาก่อนนะคนพามันอาบน้ำไงมันรู้
เดี๋ยวแม่ดาก็เดี๋ยวลูกตัวเองมัน <chuckles>
หนีไปอยู่ไหนลูกตัวเองต้องรับขวัญเด้อ
แม่ดา แม่ดาลูกตัวเองไปอยู่แลบไปอยู่ไหน
เลยเหรอ
เอาขึ้นเลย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  <chuckles>
อย่านะอย่าละ ไอ้หลบอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ต้องทำขันห้ารับขวัญน้องนะ
ใช่เรียกขวัญเด้อเมื่อกี้
ไม่ยอมไปเลยคะเนี่ย
ป้าดาบอกว่ามีบุญไม่เคยเจอแบบนี้นะ
เล่นกาบมะพร้าวแล้วเอ้า
เออได้อะไรมาได้อะไรมา
กาบมะพร้าว
เอาแย่งกันและแย่งแย่งกันและแย่งกันแล้วงานนี้
สงสัยวิ่งถึงบ้านแล้วมั้ง มีบุญกับจำปา
รอแม่ประกอบนะเนี่ย
เออเพราะว่าอะไรเขาไม่เคยเจอใหญ่แบบนี้นะเขาเคยเจอแต่ธรรมดา
อืม
เอาไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปตามหามีบุญสิ มีบุญเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมามีบุญ ไหนไปไหนแล้วเนี่ยไปหลบอยู่มุมไหนแล้วมีบุญ เสือจริงนะมันหนีไปจริงๆเลย
เออแต่เห็นเราเห็นคนลุกของมันแล้วมันคนลุกสู้เลย
เออเราเห็นคนลุกสู้เลยเมื่อกี้น่ะ เออสู้ไม่พอตั้งเลยอ่ะ เอาเรื่องจริงนะป้าดา
เออ มันกลัว
เราไม่เคยเห็นมีบุญมันกลัวแบบขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เออโอ้โหดูมันแลบตับหนีไปเลยมันอยู่ไปอยู่ตรงไหนแล้วพี่น้อง
มีบุญ มีบุญจ๋า
อะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใต้ศาลาเปล่า นั่นมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่น่าจะอยู่เพราะว่าน่าจะกลัว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ถ้าเราพาไปไหนมันก็วิ่งอยู่แถวๆนี้แหละเนาะ
เอาแล้ว เออ
เลโก้
ใช่ใช่
กับล็อกกี้เนี่ย
นะ คือคือเราคิดว่าเขาน่าจะแลบไปอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูก่อนนะ
นะเขาไปอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าลองดูสิ
เออเพื่อความปลอดภัยเนาะ
อืม ไม่มีบุญเขาเอาตัวรอดอยู่แล้ว
เพื่อความปลอดภัย
เขาเขาไวเขาไว
โอ้แอน
นู่นไปนู่นแล้วว่า
ทำไมมันดอกใหญ่แท้
ไหนพาดทำไมกุหลาบมันสวยจังเลย
นี่
โอ้โหพี่น้อง ปาดกุหลาบงามแท้พี่น้องเอ้ย เอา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 จะมาดูกุหลาบด้วย ไปไปไปบ้านไปบ้านไปไปเร็วไปบ้านเร็วไปบ้านไปบ้าน ไปบ้านเร็วไปบ้านไปบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน วิ่งออกกำลังกายยามเช้า
ไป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  ไปไปไปเราต้องไปด้วยเราต้องไปด้วย
อืม
ไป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 เขาจะออก
ต้องไปด้วย
ไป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 
โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำ
เออเออไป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 
วิ่งเล่นแล้วก็หิวน้ำแล้ว
เออ อืมอ่ะออกกำลังกายทั้งแม่ทั้งลูกเลยนั่น อ่ะไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว โอ้โหหิวน้ำแล้วนั่นหิวน้ำแล้ว
น้ำไวเพราะว่าเขาวิ่งใช้พลังเยอะ
อืม เดี๋ยวเราไปดูมีบุญที่เขายังอยู่ไหมมีบุญน่ะ
เอาเอาเอา
ป้าดาก็มาหามีบุญอยู่ที่ร้านเจอไหมปกติเขาจะมานอนหลบอยู่แถวนี้นะอุ้ยไม่รู้หายไปไหนเนาะ
ไม่เจอเลย
โอ้ย
หรือเขาจะวิ่งไปบ้านป้าอ้วนคุณบอก
นะ ไม่เขาต้องเอาตัวรอดสิว่าเขาจะต้องไปหลบอยู่ตรงไหน เออ
กลับไปบ้านดีกว่า
เอา นะเอาแม่ตามหาลูกแล้วตอนนี้ แม่ตามหาลูกแล้ว
ต่อไปเขาคงจะไม่กล้ามาแล้ว
อ่า <laughs> ไม่เจอนะที่ร้านไม่เจอนะไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะนะสวัสดีค่ะ